ถูกใจ FC ONE Championship ทั่วโลกหลัง ONE Championship ประกบให้ชาโด้นิโค ชิงแชมป์เฉพาะกาลมวยไทยรุ่น 155 ปอนด์เฟเธอร์เวท ONE Championship แฟนมวยมีความคิดเห็นสองฝ่ายใครมีภาษีใครมีโอกาสแพ้ชนะมากกว่ากันอย่างไร แฟนมวยส่วนใหญ่มองว่าใครจะสามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้ติดตามรับชมรับฟังได้เลย ฟันธงตั้งแต่หัววันชาโดได้แชมป์ไม่ต้องอวย ไม่ใช่เพราะชอบส่วนตัวฟันธงชาโดหวานเจี๊ยบ นิโก้ต้านยากทำไมผมถึงคิดแบบนี้รับฟังได้เลย ณตอนนี้นะครับกลายเป็นกระแสถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง และก็ได้รับความสนใจแฟนมวยทั่วโลกเลยนะครับสำหรับคู่ชาโดกับนิโคที่ทางวันและก็บอสชาตรีนั้นเนี่ยทำตามคำขอของแฟนมวย โดยประกบให้ทั้งคู่นั้นเจอกันนะครับ และก็เป็นการชิงแชมป์ มวยไทยเฉพาะกาลเนื่องจากนะครับที่เราทราบกันดีว่าทางด้านตะวันฉายนั้น ได้รับบาดเจ็บในไฟต์ล่าสุด และก็ดูทีท่าแล้วนั้นเนี่ยอาจจะต้องพักรักษาตัวเนี่ยปีนี้เนี่ยอาจจะทั้งปี หรือนะครับดีหน่อยเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงปลายปีอาจจะสามารถกลับมาได้ ซึ่งทาง ONE Championship แก้ปัญหานะครับในกรณีที่แชมป์นั้นไม่สามารถที่จะป้องกันตำแหน่งได้ เลยเลือกเอา ranking อันดับ สูง ในรุ่นเฟเธอร์เวทและก็เป็นฟอร์มดี และก็เป็นคู่ที่แฟนมวยนั้นเรียกร้องกันเหลือเกินนะครับ จัดให้ตามคำขอของแฟนมวยชาโดนิโคและก็หลังจากที่ประกบมาเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นเพจในไทยนะครับ หรือว่า เพจที่เป็นกลุ่มแฟนคลับ ONE Championship ทั่วโลกเลยนะครับ ก็พูดถึงคู่นี้กันอย่างกว้างขวางและ ส่วนใหญ่นะครับต้องบอกว่า 99%เห็นด้วยและก็อยากจะดูคู่นี้เจอกันหลังจากนะครับที่ทางวันประกาศอย่างเป็นทางการนั้นเนี่ยก็มีแฟนมวยแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับ โดยเป็นแฟนคลับของแต่ละคนและก็แฟนมวยทั่วไปนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่หลังจากที่ผมเนี่ยได้อ่านคอมเมนต์แล้วนั้นเนี่ย ประมาณ 60% ถึง 70% นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนมวยชาวไทยหรือว่าแฟนมวยต่างชาติเนี่ยต่างเทใจไปที่ชาโดโดยมองว่านะครับชาโดนั้นเนี่ย มีโอกาสหรือมีภาษีดีกว่าที่จะสามารถเอาชนะนิโคคาเรโลยอดมวยสกอตแลนด์หรือ King of North ซึ่งนะครับส่วนใหญ่ก็มองไปในลักษณะประมาณนี้ โดยมองว่านะครับรูปร่างเท่ากันเนี่ยความใหญ่ไม่ต่างกันมาก แถมอายุอานามเนี่ยใกล้เคียงกัน ตัวเท่ากันนะครับใหญ่พอๆกันเนี่ยโดยแฟนมองว่าผ่านชาโดยากและก็ยิ่งไปมองในเรื่องของเทคนิคแม่ไม้มวยไทยความเจนจัดแล้วนั้นเนี่ยชาโดมีอาวุธที่หลากหลายกว่าเชื่อว่านะครับความคิดเห็นส่วนใหญ่นั้นเนี่ยก็มีความคิดเห็นคล้ายเพื่อนๆพี่ๆหลายคนนะครับใน ช่อง aek studio และก็ส่วนตัวผมเองนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคอยตามความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งก็มีหลายคนเนี่ยแสดงทัศนคติเนี่ยได้มาดีมากๆเลยนะครับ ในมุมมองของผมแล้วนั้นเนี่ยยังเชื่อนะครับว่าชาโดไฟที่เจอกับนิโคในไฟนี้เนี่ยความน่ากลัวความอันตรายนั้นเนี่ยผมมองว่านะครับนิโก้กับเซียซารานี่เนี่ยเซียซารานี่ยังจะชกยากกว่านิโคเสียด้วยซ้ำไป ซึ่งเซียรานี่นะครับไม่ธรรมดานะครับสำหรับโมฮัมหมัดเซียซารานี่แต่ทางด้านชาโดนั้นสามารถเอาชนะมาได้อย่างถล่มทลายเลย และก็ไฟนะครับที่ทำให้เราเนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่าชาโดนั้นอยู่ในระดับโลกและดีพอที่จะคว้าแชมป์โลกได้ ก็คือไฟที่เจอกับคูยาเต้ ซึ่งชาโดก็สามารถที่จะพิชิตคูยาเต้และก็เอาชนะได้ ซึ่งชาโดนะครับไม่ได้มีปัญหากับนักมวยหมัด ยิ่งนักมวยหมัดนะครับชาโดยิ่งชอบและก็ไม่กลัวด้วยนะครับและชาโดก็ถือว่าเป็นอีกคนนั้นที่มีความอึดความทน และก็สามารถที่จะทนคู่ต่อสู้ได้ ถึงแม้นะฮะจะมี นับให้กรรมการลงไปนับบ้างในไฟที่เจอกับอุซูบายันนะครับหรือว่าไฟที่เจอกับหลิวหมิงหยางเนี่ยโดยเฉพาะในกติกามวยไทยเนี่ยชาโดโดนนับน่าจะประมาณ2ไฟนะครับน่าจะเป็นไฟที่เจอกับอูซูบายันและก็ไฟที่เจอนักมวยจากเยอรมัน แต่ก็สามารถที่จะกลับมาได้และยิ่งนับวันความอึดความทนของชาโดนั้นเนี่ยยิ่งเพิ่มนะครับตามอายุ ที่เขาเรียกอะไรนะเริ่มเข้าวัยฉกาจฉกรรจ์และน่าจะเป็นช่วงวัยที่พีคและก็แข็งแกร่งที่สุดของชาโดเช่นเดียวกับนิโคนะครับหลังจากที่ขยับเวทมาชกในเวท 145 ปอนด์เนี่ยร่างกายดูสดชื่นแข็งแรงขึ้นนะครับและเจ้าตัวมีความมั่นใจมากขึ้นและก็ในเวท 155 ปอนด์นั้นเนี่ยรูปร่างอะไรพวกนี้ก็ ไม่ได้เปรียบนักมวย เหมือนที่เจ้าตัวเคยต่อยนะครับและนิโคเองนั้นเนี่ยก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับแต่นิโคนะครับเมื่อเจอนักมวยที่อายุใกล้เคียงกันนะครับเท่ากันหรือว่ารูปร่างสูงกว่าอย่างเช่นนาบิลอย่างนี้นะครับ ความใหญ่โตของนิโก้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรนาบิลได้เลย ซึ่งผมมองว่าไฟท์ที่จะเจอกับชาโดเนี่ยมันจะออกมาเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่นิโคมีนะครับ และก็สามารถคว้าชัยชนะคู่ต่อสู้มาได้หลายๆไฟท์ที่ผ่านมานั่นก็คือในเรื่องของความใหญ่ของร่างกายนะครับ และอาวุธหลักๆของนิโคนั้นก็จะเป็นหมัดนะครับ แล้วก็จะมีศอก แต่เชื่อนะครับว่าหมัดสไตล์ของนิโคเนี่ยมันจะเป็นลักษณะการต่อยหมัดแบบเดียวกับชาโดเลยนะครับ คือไม่ได้เป็นลักษณะมวยสากลจ๋าเหมือนพวกมวยจากรัสเซีย หรือว่าสไตล์การออกหมัดที่มีความหลากหลายเหมือนพวกมวยจาก รัสเซีย หรือว่าเหมือนกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ นิโคนะครับยังมีความช้าและก็วงในการออกหมัดเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้าง และถ้าเกิดสังเกตนะครับการ์ดของนิโก้เนี่ยในการต่อยหมัดเนี่ยค่อนข้างที่จะหลวม เพราะเจ้าตัวนะครับค่อนข้างมีความมั่นใจและก่อนหน้านี้ในเวท 145 ปอนด์เนี่ยเจอแต่นักมวยที่ตัวเล็กกว่านะครับ เมื่อเจอดักเจอสวนเนี่ยเจ้าตัวแทบจะไม่ออกอาการเลย ไม่ว่าจะเป็นเสมาเพชรไม่ว่าจะเป็นน้องโอหรือแม้แต่เมืองไทยนะครับมีอยู่เพียงแค่ไฟต์เดียวเท่านั้นนะครับที่เจ้าตัว ไม่ใช่ไฟต์เดียวมี 2 ไฟต์ที่เจอคู่ต่อสู้ที่สูงกว่า แล้วก็ได้เปรียบช่วงชกนั่นก็คือไฟต์ที่เจอกับนาบิล แล้วก็ไฟต์ที่เจอกับลุคเลสซี่ ซึ่งลุคเลสซี่นะครับความแข็งแกร่งทนทานนั้นก็ต้องยอมรับสูงจริงนะครับ แต่ในเรื่องของ ลำตัวเนี่ยลุคเลสซี่เจอไม่ได้เลย และขนาดนะครับชาโดโจเจอกับลุคเลสซี่แล้วนั้นเนี่ยซึ่งลุคเลสซี่นะครับถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในเรื่องของพลังแข้งแล้วนั้นเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าชาโดนั้นเนี่ยหนักแรงกว่า 2 เท่าแต่นะครับนิโคเจอลุคลิซี่เตะเจาะยางเข้าไปยังมีอาการเลย ไม่อยากจะคิดนะครับว่าถ้าต้องเจอกับแข้งขวาท่อนสูงของชาโดนั้น นิโคนะครับจะมีสภาพยังไงนิโคจะสามารถทนทานอาวุธแข้ง ขวาท่อนสูงของชาโดได้หรือไม่เป็นอะไรที่น่าคิด และลักษณะการต่อยหมัดนะครับของนิโคเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะช้านะครับ นอกจากเสียว่าเจ้าตัวเนี่ยประชิดตัวได้นะครับ มีหมัดตัดลำตัวขึ้นบนที่เป็นอะไรที่ เป็นอาวุธเด็ดของเขาฮะแล้วก็เป็นทีเด็ดทีกาดถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะต่อยเป็นชุดนะครับ แต่อย่างที่บอกไปเนี่ยวงสวิงหรือว่าลักษณะการออกหมัดของนิโคเนี่ยมันไม่ค่อยสวย หมัดของนิโก้กับชาโดเนี่ยผมมองว่าสไตล์การออกมาเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ แถมพลังกำปั้นเนี่ยผมมองว่าเนี่ยไม่ต่างกันมากนิโก้อาจจะหนัก กว่านะครับ แต่เชื่อว่านะครับชาโดเนี่ยชกอยู่ในเวท 155 ปอนด์ไม่ว่าจะเป็นหลิว ไม่ว่าจะเป็นอูซูบายัน หรือว่าแม้แต่เซียซารานี่เนี่ยชาโดทนได้นะครับ และณตอนนี้เนี่ย กับชาโดที่เริ่มชกในรายการ ONE กับชาโดตอนนี้ผมบอกเลยนะครับ ความแข็งแกร่งทนทานเนี่ย เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลย ยิ่งไฟต์ล่าสุดนะครับที่เจ้าตัวนั้นเนี่ย ไปการ์ดหลวมนะครับแล้วก็ชกเพลินไปหน่อยไปแลกหมัดกับหลิวหมิงหยางเนี่ยเปิดหน้าเปิดตาเจอหมัดของหลิวไปเนี่ยใครก็มองว่าไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ แต่ชาโดสามารถนะครับลุกขึ้นมาได้และก็พยายามไล่ถล่มทางด้านหลิวหมิงหยาง แต่ก็ไม่สามารถเอาหลิวหมิงหยางลงได้ ไฟต์นี้นะครับค่อนข้างที่จะมั่นใจและก็กล้าที่จะฟันธงเลยนะครับไม่ใช่เพราะว่าเราเนี่ยเป็นแฟนคลับของชาโดและก็จะอวยชาโดเข้าข้างชาโดแต่เราดูตามความเป็นจริงแล้วนั้นเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบอาวุธต่ออาวุธนะครับความหนักของอาวุธความหลากหลายศอกมีศอกนะครับหมัดมีบวกหมัด และก็ถ้าเกิดไปวัดในเรื่องของความอึดความทนแล้วนั้นเนี่ยโดนต่อโดนเนี่ยผมมองว่าชาโดเนี่ยหัวจิตหัวใจแล้วเนี่ยมองว่าน่าจะดีกว่านิโคนะครับนิโคถ้าเกิดว่าเจอเบียดเจอบี้เจออาวุธหนักๆไปเนี่ยและก็สำคัญเลยเนี่ยจุดอ่อนของนิโคนะครับเห็นได้ชัดนั่นก็คือขานะครับเจอลูกเตะหนักๆขวาท่อนซุงก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักมวยไทยที่มีพลังแข้งเนี่ยรุนแรงเบอร์ต้นๆของวงการมวยไทยเลยนะครับสำหรับชาโด นิโคนั้นจะทนทานได้หรือไม่และก็วงในนะครับต้องยอมรับเลยว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยชาโดเป็นมวยเข่าวงในเหนียวแน่นนะครับกระทุ้งเข่าแต่ละทีในขณะที่นะครับนิโคเนี่ย อาจจะมีเข่านะครับแต่ความจัดจ้านหรือว่าเทคนิคการตีนั้นเนี่ยน่าจะสู้ทางด้านชาโดไม่ได้ และศอกวงในนะครับต้องบอกว่านิโคเนี่ยออกอาวุธไม่ว่าจะเป็นหมัดหรือว่าศอกเนี่ยฮ้างมาจากสกอตแลนด์นะครับฮ้างมาจากกลาสโกเลยเนี่ยซึ่งวงศอกระยะศอกของชาโดเนี่ยมีศอกฮัตนะครับหรือว่าศอกตัดเนี่ย ที่มีมุมเนี่ยการโจมตีหรือว่าการเข้าทำเนี่ยที่มันแคบกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าศอกต่อศอกแลกกันแล้วนะเนี่ยผมเชื่อนะครับว่า จังหวะของชาโดนั้นดีกว่าแน่นอน และเมื่อเปรียบเทียบสไตล์การชกนะครับทั้งคู่เนี่ยถือว่าเป็นนักมวยที่ไม่ได้ ไวจัดนะครับหรือว่ามีความคล่องตัวสูงเหมือนกับคนอื่นๆ แต่อาวุธของทั้งคู่หนัก แต่ความหลากหลายต้องยอมรับเลยว่าชาโดเหนือกว่านะครับคู่นี้ยังไงฟันธงและก็การันตี และผมเนี่ยกล้าฟันธงตั้งแต่หัววันเลยนะครับโดยที่ไม่เสียหน้าและก็ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจ เพราะถ้าเกิดไม่มั่นใจเนี่ยก็จะไม่ทำคลิปเลยนะครับคู่นี้เนี่ยนอนยันนะครับหรือว่าจะยืนยันมองว่ายังไงชาโดนะครับได้แชมป์เฉพาะกาลอย่างแน่นอน และในคู่นี้นะครับที่นอนซาตินนะครับหมอนพิวโลเนี่ยต้องเข้าแล้วนะฮะยังไงยังไงไม่มีโอกาสที่จะครบยก 5 ยกอย่างแน่นอน เพราะนักมวยทั้งคู่เนี่ยเป็นนักมวยเขาเรียกอะไรนะเป็น fighter ทั้งคู่ฮะ มันต้องมีคนนับคนร่วงคนหล่นนะครับ ถึงไม่น็อกกันเนี่ยยังไงก็ต้องมีนับให้เห็นแน่ในไฟต์นี้ เพราะต่างฝ่ายเนี่ยต่างที่จะปิดเกมกันอย่างแน่นอน เกมการชกนะครับ มองว่าชาโด้มีโอกาสที่จะเอาชนะน็อกนิโคได้ประมาณช่วงยกที่ 3 นะครับ และสิ่งที่จะเอาชนะน็อกนิโคได้นะครับ นั่นก็คือลูกเตะเจาะยางเมื่อนิโคมีอาการนะครับ เข้าระยะประชิดและก็ฟันด้วยศอก เชื่ออย่างแน่นอนว่านิโคไม่สามารถที่จะต้านทานชาโด้นะครับ ฟันธงได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่กลัวเสียหน้าด้วย ค่อนข้างมีความมั่นใจ อย่างไฟต์ที่ตะวันฉายเจอหลิวหมิงหยางนะครับ ผมก็มั่นใจและก็หลายๆ ไฟต์ที่ผ่านมาคู่นี้นะครับ ผมกล้ายืนยัน ไม่ใช่ว่าเพราะผมเนี่ยเป็นแฟนคลับหรือว่าอวยชาโด้ยังไงนะครับ แต่เมื่อลองนึกภาพแล้วก็เก็บข้อมูลดูการชกนะครับ เปิดไล่ไฟต์การชกของตั้งคู่แล้วนะเนี่ย แล้วก็วิเคราะห์ดูถ้าเกิดเจอกันเนี่ย ผลการชกมันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเนี่ยเราโกหกตัวเองไม่ได้เลยว่ายังไงยังไงชาโด้เหนือกว่า ฟันธงนะครับ ชาโด้ได้เป็นแชมป์เฉพาะกาลและรอเจอตะวันฉายอย่างแน่นอน เพื่อนๆ พี่ๆ มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามา